สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาม เอ็น Lifestyle คริสต์มาส สองพันยี่สิบสี่ จะหมดปีแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตจากครั้งที่แล้วที่มีการเดินโครงหลังคาแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วค่ะ ก็มีต่อสายไฟ แล้วก็เตรียมจุดเชื่อมไฟต่างๆแล้วนะคะ ปูพื้นห้องแล้วด้วยนะคะ ในห้องครัวก็คือเอ่อปูอีกอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือสูงขึ้นมาแล้ว แล้วก็เตรียมปิดฝ้าตรงนี้คือด้านหน้านะคะ ที่จะเป็นห้องเก็บของกับห้องครัว ตรงนี้ที่ตอนแรกเว้นไว้ก็คือปรับความสูงขึ้นมาเพื่อวางถังน้ำค่ะ นี่ตรงด้านนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มช่างเขาก็จะเริ่มมีการเก็บอ่าด้านข้างที่เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเริ่มมีขัดออกบ้างแล้วเพื่อเตรียมเรื่องสีทาสีให้เราไปเลือกสีต่อไป ตรงนี้แต้นๆตรงนี้นะคะ นี่ก็คือห้องจากห้องข้างในมาห้องอเนกประสงค์นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วก็เอ่อเดินฝ้าแล้วค่ะ ปิดฝ้าแล้วนะคะ แล้วก็ปูนฉาบปูน เทปูน เทพื้น เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือเก็บงานแล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะลงสีได้ แต่ว่าน่าจะหลังจาก ทำเคาน์เตอร์ครัวก่อนนะคะ ตอนนี้มาถึงเรื่องของว่า เอ้ย เราก็จะบอกว่า เดี๋ยวเราจะมีไฟตรงนี้ มีโคมไฟ จะให้เขาเตรียมเชื่อม เตรียมเดินไว้นะคะ ว่าจะมีต่อโคมไฟแบบนี้นะที่เราซื้อมา ประมาณนี้ อันนี้ถ่ายตอนเย็นเที่ยงเที่ยงมั้งนะ จำไม่ได้แล้วค่ะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นแสงธรรมชาตินะคะ อันนี้นี่ก็คือห้องของห้องอเนกประสงค์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรมาก ก็คือนอกจากว่า เอ่อ เดินฝ้าแล้ว ปิดฝ้าแล้วก็พื้นเรียบร้อยนะคะ ก็จะสูงพอๆกับตัวบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ปิดฝ้าเรียบร้อยแล้วอ่ะตอนที่เขาทำหลังคาเนี่ยเขาก็มีช่างก็มีการเทสเรื่องน้ำแล้วด้วยนะคะ ก็คือเนี่ยลองฉีดน้ำดูว่า เอ่อ มีรั่วไหม โอเคไหมนะคะ ก็มีการทำการทดสอบแล้วนะคะ ตรงนี้ด้านหน้าที่บอกว่าเป็นห้องเก็บของ แล้วดูรู้สึกว่ามันเล็กไปใช่ไหมแล้วที่บอกว่าจะเชื่อมบานมาตรงข้างหน้าอีกนิดนึง ตรงที่จะไปทางอ่าลานจอดรถค่ะ ก็มีการปูพื้นแล้วนะคะ ปูพื้นปรับระดับให้มันเท่ากับห้อง ตอนแรกมันจะเตี้ยกว่า ตอนนี้ก็เขาก็เทปูนเพื่อให้มันเท่ากันจะได้เดินไม่สะดุดนี่ตรงนี้นะคะ เพื่อไอ้ตรงด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะติดเป็นกระจกประตูกระจกทั้งหมด ด้านหน้าเลยทั้งแถบเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะได้วางของอะไรเพิ่มเติมได้จะเป็นที่วางรองเท้าใดๆออกมาจากตัวบ้านปุ๊บก็เลี้ยวมาปุ๊บก็มีของมีเดินทะลุมาทางนี้แทนนะคะ อันนี้ก็เนี่ยมาอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือเสร็จเดินฝ้าปิดเรียบร้อย ก็จะเหลือเก็บความเรียบร้อยนะคะแต่แต่นี่เอาถังน้ำเอาปั๊มน้ำใดๆมาวางแล้วก็ต่อดูแล้วนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวช่างเขาอาจจะหาอะไรทำบางๆให้เรานิดนึง เพราะว่าตรงข้างนอกเนี่ยมันไม่มีหลังคานะคะ เคาน์เตอร์มาแล้วค่ะทุกคน ก็มีการดูเคาน์เตอร์จริง เคาน์เตอร์จริงอ่ะคือมาส่งแล้ว แล้วก็ดูว่าเอ่อขนาดเท่าไหร่นะคะ แต่ละที่เท่าไหร่เขาก็จะเขียนไว้แล้วเขาก็ก่อปูนแล้วนะคะ ก่อปูนเพื่ออาตรงนี้ก็คือจะเป็นเตาแล้วก็มี hood นะคะ แล้วก็จะเป็น sink นะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงหน้าต่างนี้ก็คือจะเป็น sink ล้างมือล้างจาน แล้วก็เป็นที่เตรียมอาหารถึงตรงนั้นเลยถึงตรงที่ก่อปิดตรงนี้ แล้วตรงข้างๆก็จะเป็นเดี๋ยวเราจะวางตู้เย็นนะคะ ก็เลยมีปลั๊กเดินไว้แล้ว ประมาณนี้ค่ะ ตรงห้องครัวที่เป็นห้องครัวตัว แอล นะคะ ช่างก็จะมีเชื่อมไฟมาจากข้างนอกนะคะ ก็คืออาจจะแยกกันมั้งนะ เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยก็คือคืบหน้ามาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าที่บอกว่าจะเสร็จ เอ่อ ก่อนปีใหม่ก็คือสองเดือนเป๊ะๆใช่ไหมคะ ไม่เสร็จค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ล่วงเลยเวลามาใกล้จะปีใหม่และคริสต์มาสแล้วก็คือยังเหลืออีกหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ก็คือเคาน์เตอร์ครัวใช่ไหมคะ ทาสี อ่า ปูกระเบื้อง เก็บงาน เดินไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ น่าจะเผื่อหลังปีใหม่ไปอีกสองอาทิตย์ค่ะ อันนี้ที่คุยกับช่างคร่าวๆไว้นะคะ ว่าอ่ะไม่เสร็จก็โอเคก็งั้นก็ตามนั้นนะคะ ทำอะไรไม่ได้ก็คือแต่ว่าก็จะผิดแผนนิดหน่อยตรงที่ว่าปีใหม่เนี่ยไม่ได้ไปไหนก็กะว่าจะจัดบ้านเริ่มทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือเอาเลยไปอีกสองอาทิตย์ก็มันก็จะ มีเวลาในการจัดน้อยลงเพราะว่าเราก็ทำงานนะคะ เราทำงานเราก็มีเวลาว่างแค่วีคเอนด์ศุกร์เสาร์เอ่อเสาร์อาทิตย์แค่นั้นเองนะคะ แต่ก็อ่ะลองดูละกัน คืออย่างตรงนี้ตรงนี้ตรงประตูที่ในบ้านตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนเป็นประตูแขวน เพราะว่าพื้นที่มันไม่ไม่ได้กว้างมาก มันจะได้ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นแบบเดิมเปิดมากลัวจะชน ระหว่างคนยืนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นประตูแขวน แล้วก็ เคาน์เตอร์ครัวก็จะวางยาวเลย แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นตู้เก็บเก็บทุกอย่างอยู่ในตู้นะคะ ด้านนอกก็ประมาณนี้เหมือนเดิม ก็ ฮึบๆค่ะ แต่ว่าช่างก็ทำงานดีนะคะ ทำงานละเอียดแล้วก็ เอ่อค่อนข้างเรียบร้อย คือเก็บงานให้เราทุกครั้งหลังเลิกงานนะคะ กวาดเก็บของวางเรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลย
ยังไงจะมาอัปเดตอีกทีหลังปีใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง สาม เอ็น Lifestyle นะคะ สวัสดีปีใหม่ Merry Christmas มีความสุขมากๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ